คือฉันไม่ใช่หมอฟันที่ไปทำฟันให้น้องเมโยหรืออะไรนะคะ แต่ฉันก็ออกมาพูดว่าฉันมีโอกาสได้รู้จักน้อง แล้วคราวนี้ก็มีการขออนุญาตกอแต่งฟันให้น้องไปนิดนึงนะคะ จากที่ว่าฟันดูยาวไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่น้องเกิดดราม่ามาฉันจะออกมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งอาจจะด้วยการแต่งหน้าของน้องวันนั้นนะคะ การที่เราใช้ลิปที่มันโทนแบบว่าตัดมากๆอ่ะสีแดงแจ๊ดทำให้ฟันเราอะดูขาวขึ้น ถ้าสมมติเราไปใช้โทนแบบว่าสีชมพูก็จะทำให้ฟันเราอะดูเหลืองขึ้นค่ะ ก็เป็นปกติของคนไข้วีเนียร์เลยว่าป่องจะให้ลบลิปออกก่อนนะคะ แล้วให้พกลิปสติกสีที่ชอบสีหนึ่งอะมานะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าคนไข้อะทาปากประมาณนี้เราควรจะใช้สีวีเนียร์ประมาณไหน เพื่อเราจะได้เลือกให้ตรงกับบุคลิกและความต้องการของคนไข้ได้ด้วยค่ะ แต่ว่าน้องมีการไปศัลยกรรมตัวตัดปากมานะ ให้มันเข้ากับยุคตอนนั้นนึกออกปะนะ ซึ่งมาตอนนี้สิ่งที่อาจจะแก้ได้ก็อาจจะแก้ได้แค่ว่าอาจจะเติมฟิลเลอร์ตัวริมฝีปากบนนะคะ ให้มันตกลงมานิดนึงนะคะ มี layer ขึ้นมาหน่อย อย่างหรือภาษาของหมอฟันอ่ะเขาจะเรียกว่า lip in rest position เวลาเราจือปากก็จะทำให้เราแบบว่าปากบนมันเพเยอออกมาเล็กน้อย เราจะใช้ตัวนี้แหละค่ะเป็นตัววัดว่าเราควรจะทำฟันให้ของให้คนไข้อ่ะยาวมาประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วฟันด้านข้างควรจะยุบเข้าไปหรือจะควรจะบานออกมาเท่าไหร่ด้วยนะ เพราะว่ามันจะบอกได้ว่าเวลาเราจือปากเนี่ยควรจะให้เห็นตัวฟันหน้าเนี่ยประมาณกี่มิล ซึ่งอย่างเคสของน้องเมโยปองจะบอกว่าด้วยความที่ว่าน้องเข้ากองแล้ว อีกองมิสแกรนด์มันจะเข้ายาวๆนึกออกปะแล้วมันจะออกมาไม่ได้ เพราะมันก็มีแคมปงแคมเปญใดๆนู่นนี่นั่น แล้วรอบล่าสุดที่น้องออกมาได้ก็มีแค่แบบช่วงห้องดำอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ป่องแก้ให้ก็คืออาจจะขออนุญาตกอแต่งตัววีเนียร์ไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้ทรงเนี่ยมันดูยุบหุบเข้าไปมากขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นการแก้ได้เพียงเล็กน้อยเนาะด้วยความที่ว่าสีของวีเนียร์เนี่ยมันค่อนข้างสว่างนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเนี้ยก็แก้ไปก็คิดว่าความยาวที่ลดลงนะคะทำให้แบบว่าน้องยิ้มแล้วก็ดูมั่นใจขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันหลังประกวดอะไรอีกทีอะเนาะว่าต้องอะไรยังไงนะคะ